สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับ เดอะเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Ragnarok Mobile นะครับหรือ ROM นะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำกิจกรรมใหม่ของเดือนกันยาอีก 2 กิจกรรมนะครับผมก็คือกิจกรรม แลกของนะครับผมแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งเนี่ยก็คือกิจกรรมลง Time Rift นะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมจะมาทำวิธีลง Time Rift ก็คือลง 6 ตัวละครรับของตัวเดียวนะครับซึ่งบอกเลยว่าทำวิธีนี้เนี่ยรวยแน่นอนนะครับผมโอเคก่อนจะไปรับชมกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมนึกถึงอุปกรณ์ gaming gear ต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับรับประกัน 2 ปีเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยทันทีไม่มีซ่อมเติมเงินถูกกว่าเติมเองนะครับ บายเติมเกมมั่นใจได้ 100% ไม่มี refund แพ็ค 3,500 เหลือเพียง 2,700 บาทนะครับผม โอเคเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็คือกิจกรรมแรกเลยแล้วกันนะครับผมก็คือกิจกรรม แลกของนะครับก็คือจะมี NPC และคูณนะครับตัวนี้เลยเนี่ยที่ยืนอยู่ข้างผมเลยนะครับมันจะโผล่ขึ้นมากลางเมืองนะครับผมอยู่เนี่ยตรงข้ามกันเลยครับกับไอ้เจ้าตู้กาชาปองตรงกลางเมืองนะครับผม โอเคนะครับแล้วเรามาดูกันก่อนเลยว่าของที่มันต้องใช้แลกจริงๆเนี่ยทั้งหมดมีอะไรบ้างนะครับผม ผมเปิดให้ดูก่อนเลยนะครับ ชวบนะครับก็คือของที่ใช้แลกเนี่ยเอาง่ายๆเลยครับ NPC ตัวนี้จะมีของแลก4อย่างนะครับ1ก็คือใช้ Zircon นะครับผม Zircon เนี่ย20 อันเนี่ยจะได้เหรียญ Mora Coin 4 อันนะครับผมแล้วก็โทปาสนะครับผม10 อันจะได้ Oracle Dust 2 อันนะครับแล้วก็ Aquamarine นะครับผม25 อัน จะได้เฟืองทอง2 อันนะครับบอกเลยว่า Gold Medal หรือเฟืองทองเนี่ย คุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับผม แล้วก็อันสุดท้ายนะครับใช้ Amethyst นะครับผม8 อันนะครับจะได้ Oracle Crystal นะครับ2 อันนะครับก็ list รายการก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะกดแลกให้ดูเลยนะครับว่า มันได้ตรงตามนี้ไหมนะครับผม โอเคเดี๋ยวออกไปก่อนนะครับเรามาดูกันนะครับผม มาถึงก็คุยก่อนเลยครับผมนะสร้างโรงเรียนเอาเลยครับผมจะอะไรก็เอา ปึ๊บพอเรากดปุ๊บจะมีขึ้นมานะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าใช้ Zircon 20 อันจริงหรือเปล่า กดแลกปั๊บนะครับผมยืนยัน โดนไปแล้วนะครับผม20 อันนะครับได้เหรียญ Mora Coin มา4 อันนะครับก็ถูกต้องนะครับผมต่อมา โทปาสครับผมเราจะเสียเท่าไหร่ครับ10 อันนะครับผม และเราจะได้ Oracle Dust 2 อันนะครับผม ต่อมา ก็จะเป็น Amethyst นะครับผม Amethyst เนี่ยจะใช้25 อันนะครับแต่ได้เฟืองทอง2 อันนะครับผม แล้วก็อันสุดท้ายเอ้ย ไม่ใช่นะครับเมื่อกี้ Aquamarine นะครับผมพูดผิดนะครับผมอันนี้นะครับคือ Amethyst นะครับผม Amethyst เนี่ยจะใช้ประมาณ8อันนะครับผม โอเค 8 อันนะครับผมแล้วก็จะได้ Oracle Crystal นะครับ2อัน ก็ Oracle Dust กับ Oracle Crystal ก็เอาไว้สุ่มออฟนะครับผม เอาไว้สุ่มออฟแมวนะครับง่ายๆเลยนะครับทางซีกทางขวา ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการแลกกิจกรรมนะครับผมจะขึ้นให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับของที่ใช้แลกนะครับอย่างที่บอกนะครับว่า Zircon เนี่ย20 อันนะครับ Mora Coin 4 อันโทปาส10 อันนะครับ Oracle Dust นะครับผม2 อันนะครับผม Aquamarine 25 อันนะครับ แล้วก็ Gold Medal จะได้ 2 อันนะครับผม Amethyst 8 อันนะครับจะได้ Oracle Crystal 2 อันนะครับผมก็เรียบร้อยนะครับผมตามนี้นะครับก็จบไปสำหรับกิจกรรมแรก ลืมไปนะครับกิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 19 ถึงวันที่ 27 นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับระยะเวลาก็คืออาทิตย์หนึ่งครับ7 วัน นะครับผมง่ายๆเลยไม่มีอะไรมากนะครับผม ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือกิจกรรมลงรอยแยกนะครับหรือว่าลง Time Rift นะครับผมและจะได้รับเจ้าเหรียญนะครับผมเหรียญสโมกี้30 เหรียญนะครับจะได้แค่ตัวละครแรกเท่านั้นนะครับผมและก็ได้แค่ครั้งแรกเท่านั้นด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีลงรอยแยก6ตัวรับของตัวเดียวกันนะครับว่าทำยังไง นะครับโอเคไปเริ่มกันเลยนะครับก็เอาเข้าปาร์ตี้6ตัวครับสำหรับผมลง map นี้เพราะว่า map นี้เนี่ยรวยที่สุดแล้วนะครับตั้งแต่ที่ผมทำมานะครับผมแล้วก็กดที่แยกรับนะครับอย่าลืมนะครับผมย้ำว่าต้องกดแยกรับ แล้วคุณก็เลือกว่าคุณจะเอาตัวไหนเป็นตัววิ่งนะครับแล้วก็เอาทุกตัวนะกดตามตัวนั้นยกเว้นตัวหลักตัวหลักให้คุณยืนเฉยๆอย่างเช่นผมจะเอาตัวพระนะครับที่ชื่อว่าพาเสียวนะครับเห็นไหมครับวิ่งออกไปตัวเดียวที่เหลือทุกตัวเนี่ยให้กดตามให้หมดเลยนะครับ แค่นี้ครับผม ของที่อยู่ข้างในนี้ก็จะเป็นของเราหมดแล้วเห็นไหมครับได้เหรียญสโมกี้มา30เหรียญนะครับแล้วก็ต้องเดินไม่ให้ไกลหน่อยนะครับถ้าเดินไปไม่ไกลเนี่ยมันจะ warp กลับมานะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับผม warp กลับมา ก็มีของนิดหน่อยนะครับที่หลุดออกไปพวกเงินนะครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรครับของก็ได้ครบหมด เดี๋ยวเรามาดูอีกสัก 2-3 ครั้งแล้วกันนะครับผมจะทำให้ดูว่ามันทำได้นะครับหลายๆคนถามผมว่าทำได้ไหมพี่ยังทำได้อยู่หรือเปล่านะครับก็ ทำให้ดูเลยนะครับผม ตามนี้นะครับ สำหรับใครที่ออนหลายจอได้นะครับก็บอกเลยว่าถ้าคุณทำตามผมเนี่ยยังไงคุณก็รวยครับ นี่นะครับผม Smoky Bat นะครับผม30 อันนะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมทำให้ดูสักอีก 2-3 ครั้งแล้วกันนะครับผมกดไปเลยครับผม มีตัวหลุดไปตัวหนึ่งก็ช่างมันนะครับผมขี้เกียจแล้วนะครับกดแม่งเลยครับผม ต่อ แวบนะครับแล้วก็วิ่งออกไปเหมือนเดิมนะครับผม แล้วเราก็ยืนตามปกติครับผม ถ้าเอาลง6ตัวละครเนี่ยผมบอกเลยจะได้รับของมากกว่าเดิมนะครับ ด็อกทิสมาแล้วนะครับผม รอบแรกได้อาเกตนะครับผมรอบนี้ได้ ด็อกทิสนะครับก็โอเค ก็อย่างที่ผมบอกว่าลงที่เนี่ยยังไงก็รวยครับผมเพราะว่าของทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นขยะหรืออะไรนะครับสามารถเอาไปขายได้ ทั้งหมดนะครับต้องวงเล็บอย่างนี้เลยนะครับผม บอกเลยว่าขายได้ทั้งหมดนะครับไม่มีอะไรที่ขายไม่ได้ อ่ะเราไปดูอีกสักครั้งแล้วกันนะครั้งสุดท้ายแล้วกันนะครับผม ก็วิ่งไปนะครับ แล้วก็เอาตัวหนึ่งนะครับเป็นตัววิ่งนะครับตัวที่เหลือเนี่ยให้เอาเป็นตัวตามอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยไอ้พาร์ทที่ใส่ชุดอีวาเกเลียนสีแดงนะครับเป็นตัวกดรอยแยกนะครับดังนั้นผมก็วิ่งออกไปตัวเดียวพอ นะครับเอาตัวอื่นเดินตามพระไว้นะครับผม แค่นั้นครับมันก็ไม่ได้มีอะไรยากมากมายเลยครับเรียบร้อยนะครับก็ได้อาเกตมาอีกแล้วนะครับอาเกตเนี่ยอันละ 30,000 เลยนะครับผมบอกเลยว่าแพงนะครับ Amethyst ก็เกือบ 20,000 นะ แล้วก็ถ้าเป็นด็อกทิสเนี่ยก็ 80,000 นะครับบอกเลยว่า มันรวยจริงๆนะครับตามนั้นนะครับผมจะได้เหรียญแรกคูณแค่ครั้งแรกเท่านั้นนะครับก็ผมทำให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเค นะครับกลับไปที่ตัวละครปกของเราปกตินะครับ อ่ะนี่นะครับผมอย่าลืมนะครับผมมาแลกกิจกรรมกันด้วยนะครับผมกิจกรรมแลกของนะครับมาแล้วนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่19ถึง27นะครับ27หรือ26นี่แหละครับประมาณนี้ครับก็คือ7วัน <laughs> โอเคยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมเดอะเงาะ Channel ชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปก่อนใครนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ ในคลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ